สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีเช้านะครับของวันที่ 19 ครับวันศุกร์ครับเดือน กันยายนครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับแอดมินไม่ได้มาที่สนามบินสุวรรณภูมินานมากวันนี้มาดูบรรยากาศที่สุวรรณภูมิบ้านเราครับในช่วงที่นี่ครับ ใกล้จะหมดฤดู low season แล้วครับก็คือหมายถึงว่าเดือนนี้เป็นต้นไปท่านผู้ชมครับเราก็จะเข้าสู่ช่วงฤดู high season แล้วครับมาดูบรรยากาศในช่วงปลายๆ low season นะครับหน้าฝนวันนี้ของบ้านเราครับที่สุวรรณภูมิครับบรรยากาศจะเป็นยังไงทุกคนมาดูด้วยกันนะครับ อันนี้คือบรรยากาศในช่วง เวลาประมาณสักเดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 10 นาฬิกานะครับนะฮะ อาคารผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศครับท่านผู้ชมนี่ครับ เช้าวันนี้ท่านผู้ชมบรรยากาศนะครับที่เราเห็นทั่วไปจะเป็นนักท่องเที่ยวเป็นชาวอินเดียนะครับเนี่ยมาที่สุวรรณภูมิเยอะมากช่วงนี้ครับ นี่ครับแล้วก็ นักท่องเที่ยวชาวยุโรปก็ยังเห็นบ้างประปรายท่านผู้ชมนี่ครับก็คละๆกันไปฮะ ท่านผู้ชมครับมาดูบรรยากาศในช่วงตอนเย็นบ้างครับของวันศุกร์นี้ครับในเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะฮะก็นี่ครับเรายังเห็นกรุ๊ปจีนนักท่องเที่ยวครับยังมาเรื่อยๆนะครับอันนี้คือจุดโถงพักคอยชั้น1นะฮะประตูหมายเลข7นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ท่านผู้ชมครับแอดมินได้ติดตามข่าวครับบางข่าวบางช่องบางสำนักก็บอกว่าที่ท่องเที่ยวไทยลดลงเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือ บินตรงไปที่ประเทศกัมพูชาครับเพราะว่าเขามีสนามบินเปิดใหม่ครับที่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ครับมากกว่าสนามบินสุวรรณภูมิอันนี้จริงไม่จริงท่านผู้ชมสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับแต่แอดมินคิดว่า ถึงจะเปิดใหม่เปิดใหญ่แค่ไหนคิดว่านักท่องเที่ยวหรือว่าสายการบินก็คงจะไม่ไปที่ประเทศกัมพูชาแน่นอนฮะ สาเหตุที่นักท่องเที่ยวดูค่อนข้างจะบางตาในช่วง ปลายเดือนกันยาเพราะว่าอยู่ช่วงในฤดู low season อยู่ครับเป็นช่วงหน้าฝนนะท่านผู้ชม แต่หลังจากปลายตุลาเป็นต้นไปครับเราก็จะเข้าสู่ฤดู high season อย่างแท้จริงแล้วฮะ นี่ครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เป็นกลุ่มจีนอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับ ประเทศจีนก็ยังเป็นอันดับหนึ่งครับของยอดจำนวนท่องเที่ยวครับที่เดินทางมาที่ประเทศไทยในช่วงนี้ครับนี่ครับสรุปยอดจำนวนยอดท่องเที่ยวสะสมนะครับจนถึงวันที่ 14 ครับ 15 เดือนกันยายนของเดือนนี้ท่านผู้ชมนี่ครับเรามีตัวเลขนักท่องเที่ยวอยู่ที่ประมาณ 22.9 หรือประมาณ 23 ล้านคนฮะก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าพอใจนะฮะ ตุลาพฤศจิกาธันวาอีก 3 เดือนครับไตรมาสสุดท้ายท่านผู้ชม 3 เดือนสุดท้ายนี้ครับแอดมินคิดว่าเฉลี่ยในช่วง high season ครับน่าจะอยู่ที่เดือนละประมาณ 4 ล้านคนครับก็ 4 3 12 ก็ตกที่ประมาณ 35 ล้านคนนะทุกคนถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดนะฮะ ท่านผู้ชมครับในส่วนของตลาดประเทศทางยุโรปนะครับก็จะเริ่มกลับมาที่ประเทศไทยครับในช่วงปลายเดือนตุลานี้ครับทุกคนยาวไปจนถึงประมาณเดือนมีนานะฮะแล้วก็แอดมินคิดว่าในส่วนของนี้ครับการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกที่จัดที่ประเทศไทยครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของจังหวัดเชียงใหม่ครับกรุงเทพมหานครจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็จังหวัดภูเก็ตครับแอดมินคิดว่าได้รับผลกระทบ ในด้านบวกดีมากๆทุกคนได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆครับแล้วก็สามารถนำเม็ดเงินแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยได้อย่างดีเลยครับ ซึ่งเราก็เหลืองานอีเวนต์ระดับสำคัญระดับประเทศก็คืองาน แข่งขันกีฬา ซีเกมครับที่จะจัดช่วงประมาณเดือนธันวาคมแล้วก็การประกวดสาวงามจากทั่วโลกครับเป็นการประกวด Miss Universe ครับซึ่งก็จะมาประกวดที่ประเทศไทยในช่วงปลายปีนี้เช่นกันครับก็หวังว่า2อีเวนต์นี้ก็น่าจะเรียกนักท่องเที่ยวแล้วก็สามารถดึงดูดเม็ดเงินได้อีกเยอะพอสมควรนะฮะ นี่ท่านผู้ชมในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกาครับเราก็ยังเห็นกลุ่มท่องเที่ยวนะครับเดินทางมาที่สุวรรณภูมิเรื่อยๆนะครับอาจจะไม่คึกคักแล้วก็เท่าที่เห็นแล้วก็จะเป็นชาวเอเชียครับเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนแล้วก็อินเดียซะส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นทางโซนยุโรปนี้คือจะยังไม่ค่อยเยอะนะฮะ ก็ยอดนักท่องเที่ยวสะสมก็อยู่ที่ประมาณ 23 ล้านคน 24 ล้านคนแล้วครับนี่ฮะก็เหลืออีกประมาณ 3 เดือนกว่าๆนี่ครับท่านผู้ชม มาลุ้นแล้วก็มาดูด้วยกันทุกคนว่าหลังจากที่นี่ครับประเทศเพื่อนบ้านเราครับได้เปิดสนามบินแห่งนานาชาติแห่งใหม่นี่ฮะจะสามารถที่จะแย่งแล้วก็ดึงนักท่องเที่ยวจากไทยครับไปที่กัมพูชาได้ไหมฮะท่านผู้ชม ใครที่เคยไปสนามบินแห่งใหม่ทุกคนก็ มารีวิวให้แอดมินทราบด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างฮะใหญ่โตแล้วก็สวยงามอย่างที่เขาพูดกันไหมครับ นี่ครับท่านผู้ชมก็ยังเห็นกรุ๊ปนี้ครับมาอยู่ครับนี่ครับเป็นกรุ๊ปจีนอีกกรุ๊ปหนึ่งครับ ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรครับท่านผู้ชมนี่ครับ อันนี้คือทางออกประตู B นะทุกคนนะครับทางออก exit B นะฮะ ในส่วนของอาคารผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศครับที่สุวรรณภูมิวันนี้ท่านผู้ชมนี่ครับ โอ้ท่านผู้ชมมีชาวนี่ครับเป็นชาวตะวันออกกลางนะฮะนี่ครับมาในขบวนนี้เช่นกันครับนี่ครับ โอ้ท่านผู้ชมก็ถือว่าคึกคักครับเนี่ยในช่วงฤดูฝนในช่วง low season แบบนี้นะท่านผู้ชมนะครับบรรยากาศสุวรรณภูมิครับ flight ส่วนมากก็จะลงเยอะในช่วงเที่ยงครับช่วงเช้าครับประมาณ 7-8 โมงแล้วก็ในช่วงเวลาประมาณนี้ครับ 18 นาฬิกาจนถึงประมาณ 22 นาฬิกานะฮะหลังจากนั้นเป็นต้นไปทุกคนในช่วงฟ้าเล็กดึกครับก็จะเงียบนะฮะ แต่โดยภาพรวมท่านผู้ชมก็ยังคงคึกคักนะครับ มากกว่าหลายๆประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับในส่วนของกรุ๊ปซีรีส์ที่เป็นชาวโปแลนด์นะครับที่เป็น charter เช่าเหมาลำครับก็จะเริ่มมาที่ประเทศไทยครับในช่วงปลายตุลาเป็นต้นไปนะท่านผู้ชมแล้วก็ในส่วนของลูกค้าที่เดินทางมาโดยเรือสำราญมาที่แหลมฉบังด้วยเช่นกันครับก็จะเริ่มนะครับในเดือนตุลานี้เช่นกันนะมา drop ที่แหลมฉบังครับมา จอดท่าที่ภูเก็ตแล้วก็เกาะสมุยนี้ครับก็จะเริ่มคึกคักกันจริงๆทุกคนในช่วงเดือนตุลาเป็นต้นไปนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้ครับแอดมินก็พาท่านผู้ชมมาอัปเดตมาดูบรรยากาศในส่วนของสนามบินสุวรรณภูมิครับตั้งแต่ในช่วงเช้าประมาณ9โมง10โมงครับก็เป็นถึงช่วงเย็นวันนี้ครับ18นาฬิกาเลยท่านผู้ชมก็ยังคงคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวครับถึงจะเป็นช่วงฤดู low season ครับแต่ว่าเราก็เห็นบรรยากาศนักท่องเที่ยวครับเดินทางมาตลอดทั้งวันนี้ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของแอดมินด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพสวัสดีแล้วก็มีความสุขกันทุกคนครับสวัสดีครับ